เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เป็นการสนทนากันระหว่าง God กับนีลนะคะ God ก็ The Source พระเจ้า พระบิดา อัจฉริยภาพแห่งจักรวาล มีหลายคำที่คนเรียกนะคะ ไม่มีถูกผิดนะคะ ไม่เกี่ยวกับศาสนานะคะ ต่อกันเลยนะคะ นีล ผมขอถามพระองค์ในเรื่องของเซ็กส์และเด็กๆหน่อยนะครับ อายุเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมให้เด็กรับรู้เรื่องทางเพศ ในฐานะที่เป็นประสบการณ์ของชีวิตครับ ก็อด เด็กรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเพศ หรือพูดอีกอย่างก็คือ รู้ว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ มาตั้งแต่เกิด สิ่งที่พ่อแม่จำนวนมากบนโลกใบนี้ทำลงไปก็คือ พยายามห้ามไม่ให้เด็กสังเกตถึงเรื่องนี้ ถ้าเด็กทารกเอามือไปวางไว้ในที่ที่ผิด พวกเธอก็จะเอามือของเขาออก หากเด็กเล็กๆเริ่มหาความสุขจากร่างกายของตัวเอง ด้วยความสนุกไร้เดียงสา พวกเธอจะมีปฏิกิริยาตอบสนองด้วยความหวาดกลัว และก็ส่งความรู้สึกหวาดกลัวนั้นไปยังตัวเด็ก เด็กก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าทำอะไรผิด ตัวเองทำอะไรผิดไป ดูสิ คุณแม่โกรธใหญ่เลย ฉันจะทำอะไรผิดไปหรือ สำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ของพวกเธอแล้ว คำถามไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่ พวกเธอถึงควรจะแนะนำเรื่องเซ็กส์ให้แก่บุตรหลาน แต่เป็นคำถามว่าเมื่อไหร่พวกเธอถึงจะหยุดสั่งให้พวกเขาปฏิเสธอัตลักษณ์ของตัวเอง ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเพศเสียที และเมื่อถึงช่วงอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีนี่เอง ที่พวกเธอส่วนใหญ่จะล้มเลิกการตอบคำถามเรื่องเพศกับพวกเขาและสื่อออกไป แม้โดยทั่วไปจะไม่ใช่ด้วยคำพูด เพราะปกติพวกเธอจะไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ในทำนองว่าก็ได้ ตอนนี้เธอสังเกตได้แล้วนะว่าเธอมีอวัยวะเพศ และมีเรื่องทางเพศให้ทำด้วยส่วนนั้นได้ ทว่าเมื่อถึงเวลานั้นความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว ลูกๆของพวกเธอได้รับรู้มานานกว่า สิบ ปี หรือมากกว่านั้นว่าพวกเขาต้องมีความละอายต่ออวัยวะส่วนนั้นของตน เด็กบางคนถึงกับถูกบอกชื่อที่ไม่ถูกต้องเพื่อเรียกอวัยวะตรงส่วนนั้น พวกเขาได้ยินตั้งแต่กระจ้อยร่อย ส่วนล่างของเธอ ไปจนถึงคำที่พวกเธอพยายามคิดกันขึ้นมาอย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้เพียงเพื่อจะเลี่ยงคำว่า จู กับ จิ๋ม เมื่อซึมซับจนแจ่มชัดว่าการทำอะไรก็ตามกับส่วนนั้นของร่างกายตัวเอง ต้องเป็นเรื่องปกปิดซ่อนเร้น ต้องไม่พูดถึง ต้องหลีกเลี่ยง ลูกหลานของพวกเธอจึงเข้าสู่วัยหนุ่มสาวโดยไม่รู้เลยว่าจะต้องจัดการกับเรื่องเหล่านี้อย่างไรดี เพราะไม่ได้ถูกเตรียมพร้อมอะไรมาเลย ซึ่งก็เชื่อได้เลยว่าพวกเขาแสดงออกได้อย่างน่าสังเวช สนองตอบไปตามแรงขับที่รุนแรงและแปลกใหม่อย่างไม่ค่อยจะน่าดูเท่าไหร่นัก ในกรณีที่ยังไม่ถึงกับไม่เหมาะสมแล้วนะ มันไม่จำเป็นต้องออกมาเป็นแบบนี้เลย และฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อลูกหลานของพวกเธอตรงไหน มีคนมากมายเหลือเกินที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่ด้วยข้อห้าม และข่มกลั้นทางเพศ พร้อมการอัดอั้นที่รอวันทะลักทลาย ในสังคมที่ตื่นรู้ขั้นสูงจะไม่ห้าม ไม่ตำหนิหรือแก้ไขให้ถูกต้องยามที่ลูกหลานของพวกเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงความสุขแรกเริ่ม จากธรรมชาติของสิ่งที่ตนเป็น เรื่องทางเพศของพ่อแม่ ซึ่งก็คืออัตลักษณ์ของพ่อแม่ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเพศ จะไม่ถูกปิดบังซ่อนเร้นจากการรับรู้ของเด็ก ร่างที่เปล่าเปลือยของพ่อแม่ รวมถึงของเด็กและญาติพี่น้อง ถูกมองและถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ งดงาม และปกติอย่างที่สุด ไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าอายเลยสักนิด กิจกรรมทางเพศก็ถูกมองและถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ งดงาม และปกติอย่างที่สุดเช่นเดียวกัน ในบางสังคม พ่อแม่ร่วมรักกันต่อหน้าลูกหลานของตนเลยด้วยซ้ำ จะมีฉากไหนที่ให้เด็กๆสัมผัสได้ถึงความงดงาม น่าอัศจรรย์ ความสุขอันบริสุทธิ์สูงส่ง และความปกติธรรมดาของการแสดงออกทางเพศด้วยความรักได้มากไปกว่านี้เล่า เพราะทุกๆพฤติกรรมของพ่อแม่จะหล่อหลอมและสร้างกรอบของความถูกต้องเหมาะสม และความผิดพลาดไม่เหมาะสมขึ้นมา เด็กๆจะรับเอาสัญญาณทั้งแบบละเอียดและแบบหยาบที่พ่อแม่ของพวกเขามีต่อทุกเรื่อง ผ่านสิ่งที่พวกเขาได้เห็นพ่อแม่ของตนคิดพูดและกระทำออกไป ก่อนหน้านี้เธอเรียกสังคมแบบนั้นว่าป่าเถื่อนและล้าหลัง แต่จงสังเกตว่าสังคมเหล่านั้นแทบจะไม่ปรากฏการข่มขืนหรือการลวนลามทางเพศเลย การค้าบริการทางเพศเป็นเรื่องที่ได้ยินแล้วขำกลิ้ง ความอัดอั้นและปัญหาทางเพศคือสิ่งที่ไม่มีใครรู้จัก แม้ไม่ได้แนะนำให้สังคมของพวกเธอต้องเปิดกว้างถึงขั้นนั้นในตอนนี้ เมื่อพิจารณาแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการแสดงออกอย่างเต็มที่ที่สุดถือเป็นเรื่องเกินกว่าที่วัฒนธรรมของพวกเธอจะรับได้ แต่ก็ถึงเวลาแล้วที่สิ่งที่เรียกกันว่าอารยธรรมสมัยใหม่บนโลกของเธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดการกดทับความรู้สึกผิดและความรู้สึกน่าละอายที่เห็นอยู่รอบตัวที่แสดงถึงภาพรวมทั้งหมดของสังคมของพวกเธอในเรื่องการแสดงออกทางเพศและการมีประสบการณ์ทางเพศ นีน มีคำแนะนำอะไรบ้าง ขอแนวทางหน่อยสิครับ ก๊อต หยุดสอนเด็กๆตั้งแต่พวกเขายังเล็กๆว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ตามกลไกตามธรรมชาติของร่างกายเป็นสิ่งผิดและน่าละอาย หยุดแสดงให้ลูกหลานของเธอเห็นว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศถือเป็นสิ่งที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ยอมให้เด็กๆเห็นและสังเกตด้านที่อ่อนโยนนุ่มนวลของเธอ ให้พวกเขาเห็นเธอโอบกอด สัมผัส เคลียเคล้าอย่างอ่อนโยน ให้พวกเขาเห็นว่าพ่อแม่ของตนต่างรักกันและกัน และให้เห็นว่าการแสดงความรักผ่านภาษากายนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติและงดงามมากๆ เธอจะประหลาดใจที่ได้รู้ว่ามีครอบครัวมากมายแค่ไหนที่ไม่เคยสอนบทเรียนอันแสนเรียบง่ายนี้ เมื่อลูกๆของเธอเริ่มยอมรับความรู้สึก ความอยากรู้ อยากเห็น และแรงขับดันทางเพศของพวกเขาแล้ว พยายามให้พวกเขาเชื่อมโยงประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ของตนเองนี้ เข้ากับความเบิกบานและการสรรเสริญ ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกผิดและน่าละอาย และให้ตายเถอะหยุดซ่อนเร้นร่างกายของตัวเองจากลูกๆของเธอเสียที ไม่มีอะไรเลยเสียหายถ้าพวกเขาจะเห็นเธอกำลังแก้ผ้าว่ายน้ำในบ่อน้ำกลางทุ่ง ยามออกไปตั้งแคมป์หรือในสระว่ายน้ำหลังบ้าน อย่าโกรธจนไม่เป็นอันทำอะไรเมื่อลูกๆแอบเห็นเธอวิ่งจากห้องนอนไปห้องน้ำโดยไม่ได้ใส่เสื้อผ้า หยุดความจำเป็นบ้าๆที่จะต้องปกปิด ปิดบังหรือปิดกั้นโอกาสใดๆ ไม่ว่าจะไม่ตั้งใจแค่ไหน ในที่ลูกๆของเธอจะได้คุ้นเคยว่าตัวเธอนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอัตลักษณ์ทางเพศเป็นของตัวเอง เด็กๆคิดว่าพ่อแม่ของพวกเขาไม่ยุ่งกับเรื่องทางเพศ เพราะพ่อแม่แสดงออกไปในเชิงนั้น พวกเขาก็เลยจินตนาการว่าตัวเองจะต้องเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกัน เพราะเด็กทุกคนจะเลียนแบบพ่อแม่ของพวกเขา นักบำบัดจะบอกว่าแม้เด็กๆจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่บางคนยังมีปัญหาเป็นอย่างมากเวลาที่นึกถึงภาพพ่อแม่ของตัวเองกำลังร่วมรักกัน ซึ่งก็แน่นอนว่าได้ทำให้ตัวของพวกเขาซึ่งตอนนี้เป็นผู้ป่วยอยู่ในสำนักงานของนักบำบัด เกิดความเดือดดาล รู้สึกผิด หรือความละอายขึ้นมา เพราะโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาก็อยากทำเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่รู้ว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวเอง ฉะนั้นจงพูดคุยเรื่องเซ็กส์กับลูกๆ หัวเราะไปด้วยกันกับลูกๆในเรื่องเซ็กส์ จงสอน อนุญาต ย้ำเตือน และแสดงให้พวกเขาเห็นถึงวิธีการที่จะเฉลิมฉลองในเรื่องทางเพศของพวกเขา นี่คือสิ่งที่เธอสามารถทำให้แก่ลูกๆของเธอได้ จริงๆเธอก็ทำมาตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาลืมตาดูโลกแล้ว ด้วยจุมพิตแรก อ้อมกอดแรก สัมผัสแรกที่พวกเขาได้รับจากเธอ และจากการได้เห็นพวกเธอแสดงออกในเรื่องทางเพศแก่กันและกัน พ่อและแม่กอดจูบ หอมแก้ม จูงมือ แสดงความรักต่อกัน ถ้าพ่อแม่ไม่เคยแสดงออกถึงสิ่งเหล่านี้ให้ลูกๆได้เห็น ตั้งแต่วันที่ลูกเกิด ลูกๆก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นไปในแบบที่พ่อแม่แสดงออกสินะ คือค่อนข้างแสดงออกไปในทางเย็นชาต่อกัน ซึ่งต้องยอมรับว่าสังคมไทยเราเป็นแบบนี้จริงๆ และเป็นหนักมากในอดีตจากแอดมินนะคะ นีน ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ ผมก็หวังว่าพระองค์จะนำความมีเหตุมีผลกลับสู่ประเด็นนี้เสียที คำถามสุดท้ายครับ เมื่อไหร่ถึงเหมาะสมที่จะแนะนำ ถามตอบ หรืออธิบายเรื่องทางเพศกับเด็กๆครับ ก๊อด พวกเขาจะบอกให้เธอรู้เองเมื่อถึงเวลานั้นมาถึง เด็กแต่ละคนจะแสดงออกอย่างชัดเจน หากเธอคอยจับตามองและคอยรับฟัง เธอไม่มีทางพลาดไปได้ จริงๆแล้วมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด จะมาทีละหน่อย เธอจะรู้ว่าช่วงอายุไหนที่เหมาะสมในการจัดการกับเรื่องทางเพศที่ค่อยๆเกิดขึ้นของเด็กๆ และก็ต่อเมื่อเธอสามารถปลดล็อกตัวเองและสะสางสิ่งค้างคาในส่วนของเธอที่มีต่อเรื่องนี้แล้วเท่านั้น นีน แล้วพวกเราต้องทำยังไงล่ะครับ ก๊อด อะไรก็ได้ที่จำเป็นต้องทำ เข้ารับการอบรม พบนักบำบัด เข้าร่วมกลุ่ม อ่านหนังสือ ใคร่ครวญพินิจพิจารณา เปิดเผยต่อกันและกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือ เปิดเผยต่อกันและกันว่าเป็นเพศชายและเพศหญิงอีกครั้ง เปิดใจต่อกัน กลับไปพบกัน กลับคืนไปใหม่ ปรับปรุงเรื่องทางเพศให้ดีขึ้น เฉลิมฉลอง และสนุกกับมัน ยอมรับมันเสียเถิด จงยอมรับเรื่องทางเพศอันรื่นรมย์ของตนเอง จากนั้นเธอจึงจะสามารถช่วยให้ลูกๆของเธอหันมายอมรับเรื่องทางเพศของตัวพวกเขาเองได้ นีน ขอบคุณอีกครั้งครับ ตอนนี้ถอยจากเรื่องของเด็กแล้วกลับสู่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องทางเพศของมนุษย์ในภาพรวม ผมต้องถามอีกคำถามที่อาจดูไม่เข้าประเด็น หรือฟังดูเหมือนเล่นๆไม่จริงจังเท่าไหร่ แต่ผมไม่อาจปล่อยให้การพูดคุยนี้ผ่านไปโดยไม่ถามคำถามนี้ ก๊อด ไม่ต้องขอโทษแล้ว ถามมาเลย นีน เยี่ยมครับ มีสิ่งที่เรียกว่ามีเซ็กส์มากเกินไปหรือเปล่าครับ ก๊อด ไม่มีหรอก ไม่มีแน่นอน จะมีก็แต่สิ่งที่เป็นความต้องการเซ็กส์ที่มากเสียจนขาดไม่ได้ ฉันแนะนำอย่างนี้ก็แล้วกัน จงมีความสุขกับทุกสิ่ง แต่อย่าขาดไม่ได้ในสักสิ่ง นีน รวมถึงผู้คนด้วยหรือครับ ก๊อด รวมถึงผู้คนด้วย และโดยเฉพาะกับผู้คนนั่นล่ะ การขาดอีกฝ่ายไม่ได้คือวิธีที่เร็วที่สุดที่จะทำลายความสัมพันธ์ นีน แต่เราทุกคนก็อยากเป็นที่ต้องการทั้งนั้นนี่ครับ ก็อด ถ้าอย่างนั้นก็จงหยุดเสีย เปลี่ยนมารู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่ต้องการจะดีกว่า เพราะของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เธอสามารถมอบให้กับใครสักคนได้ก็คือ ความเข้มแข็งและพลังที่ใครคนนั้นไม่จำเป็นต้องฝากชีวิตไว้กับเธอ และไม่เรียกร้องอะไรจากเธอเลย เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ สำหรับคลิปเสียงนี้จะสั้นนิดนึงนะคะ ขอบคุณท่านครูรู้ทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ